รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Happy, happy, happy life. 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 สุขกับในวันนี้ยิ้มให้วันต่อไปโอบล้อมด้วยรักและจับมือกันไว้เพราะรักนั้นล้นใจ Happy Life กับคนดี
ช่วง Lucky Meal โชคชะตาราศีนะคะ เรามาพบกับอาจารย์ผู้คชสารรหัส 433 Horror World มาดูกันว่าดวงชะตาของชาวราศีกุม มีน ในปี 2569 จะเป็นอย่างไร ครัวคุณหรีดวันนี้เป็นเส้นหมี่ปูม้าต้มกะทิ หอมมากนัวมากกลมกล่อมด้วย หัวกะทิแท้ๆ100%ตราอร่อยดีค่ะ ช่วง Happy Tip เคล็ดลับความสุข คุณผู้ชมคะ เทพเจ้าความเชื่อของพี่น้องชาวจีน มีมากมายเหลือเกินหลายหลายองค์ด้วยซ้ำโดยเฉพาะการแก้ชงและการเสริมมงคลชีวิต จะมีเทพองค์ไหนกันบ้าง Happy Tip เคล็ดลับความสุขหรีดอยากชวนให้ติดตามค่ะ
ช่วง Lucky Meal โชคชะตาราศี สนับสนุนโดยพริกไทยตรามือที่หนึ่ง
สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ โอ้โห เร็วเหลือเกิน สิ้นเดือนมกราคมแล้วนะคะ แต่หรีดอยากจะให้ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขด้วยวิธีง่ายๆ โดยการดูแลสุขภาพกายและใจให้ดี ด้วยการออกกำลังกาย กินอาหารดีๆที่มีประโยชน์ นอนหลับเพียงพอ นอกจากนี้ต้องฝึกคิดบวก ยอมรับในสิ่งที่เป็น และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างรอบตัวก็จะสามารถเพิ่มความสุขให้คุณได้ทีเดียวเลยค่ะ เสาร์นี้เราเริ่มต้นช่วงแรกในรายการของเรา Lucky Meal โชคชะตาราศีพบกับอาจารย์ผู้คชสารรหัส 433 ฮอโรค่ะ อาจารย์ผู้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
เอาเลยสองราศีกุมมีนแฟนๆหลีดรอแล้วจ้ะ
ครับ คนที่เกิดราศีกุมนะครับ จังหวะตอนนี้ครับเป็นปีที่งานนะฮะค่อนข้างที่จะเยอะครับ ค่อนข้างที่จะตึงมือครับ แต่ว่าด้วยความสามารถของท่านครับ มีดาวประจำตัวเรียกว่าดาวราหู เป็นดาวแห่งการทันโลกครับ เพราะฉะนั้นครับไม่ว่าคุณจะเจองานแบบไหนรูปแบบอย่างไรก็ตาม คุณสามารถที่จะผ่านพ้นเป็นไปในทางที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ ซึ่งตรงจุดนี้ครับส่งผลเรื่องของการเงินที่ดีด้วยครับ แต่เรื่องของการเงินครับในช่วงตั้งแต่มกราคมครับจนถึงพฤษภาคมครับมีความโดดเด่นนะครับ เมื่อผ่านเข้าช่วงเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปปุ๊บเนี่ยดาวการเงินของท่านครับจะโคจรอยู่ในมุมเขาเรียกว่าอลิครับแปลว่ามีเหตุของการใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะครับมุมของเงินสะสมในช่วงต้นปีมีเหตุอาจจะต้องมาจ่ายครับผมในช่วงปลายปีครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดครับคุณอาจจะต้องเก็บเงินนะฮะไม่งั้นเนี่ยในช่วงปลายปีอาจจะมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาในเรื่องของการหมุนเงินได้นะครับต้องระวังไว้ให้ดีๆนิดหนึ่งครับส่วนเรื่องของความรักครับจังหวะตอนนี้ครับใครที่เป็นโสดอยู่นะครับคุณมีสิทธิ์ครับผมที่จะเจอครับคู่ครองครับจากเรื่องของการงานครับหรือถ้าใครมีคู่อยู่แล้วนะครับคุณสามารถที่จะชักชวนนะฮะแฟนนะครับมาร่วมงานร่วมลงทุนนะครับก็จะก่อเกิดความสำเร็จในเรื่องเกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนตัวครับผมคนที่เกิดราศีมีนครับในหลักของภาพรวมครับปีนี้เป็นปีที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นครับเรื่องของการงานครับงานนั้นมีหลากหลายให้คุณทำครับใครที่มองหาโอกาสเรื่องของการงานใหม่ๆครับคุณสามารถที่จะได้รับข่าวคราวที่ดีครับในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนครับใครหวังซึ่งเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานตำแหน่งสูงขึ้นครับคุณจะได้ตามใจปรารถนาครับในรอบปีนี้ครับส่วนเรื่องของการเงินครับคุณสามารถที่จะนำเงินที่คุณมีหรือหามาได้ในช่วงก่อนหน้าครับสามารถที่จะนำเงินตรงจุดนี้มาต่อยอดนะครับมาสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองได้ในช่วงปัจจุบันนี้หรืออาจารย์ไม่อยากที่จะสร้างธุรกิจนะครับอยากที่จะเอาเงินนั้นไปลงทุนในมุมอื่นนะครับคุณก็สามารถที่จะทำได้แปลว่าปีนี้ครับเป็นปีเรื่องของการเงินการทองที่จะงอกเงยมากกว่าช่วงปีที่ผ่านๆมาอย่างแน่นอนครับส่วนเรื่องของความรักครับจังหวะตอนนี้ครับคู่ครองความรักครับจริงๆราศีนี้เป็นราศีที่ไม่ค่อยโดดเด่นเรื่องของความรักก่อนอายุ30แต่ถ้าใครนั้นนะฮะเกิน30ปีไปแล้วนะครับสามารถที่จะมีความรักได้และมีความรักที่โดดเด่นครับใครที่เป็นโสดมีสิทธิ์ที่จะมีคู่ใครที่มีคู่อยู่แล้วมีสิทธิ์ที่จะแต่งงานใครที่แต่งงานแล้วครับมีสิทธิ์ที่จะมีบุตรครับเพราะฉะนั้นเป็นปีทองผ่องอำไพเรื่องของความรักอย่างแน่นอนครับ
ฟังจากอาจารย์พูดแล้วนะคะโอ้โหมีพลังบวกมากมายแต่ท่านใดสนใจที่จะติดต่ออาจารย์เพิ่มเติมไปที่
รหัส 433 Polo World ครับ
และวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณท่านผู้ชมครับ
Happy Life กับคุณ
ช่วงครัวคุณหรีดเมนูวันนี้เส้นหมี่ปูม้าต้มกะทิ ปูม้าต้องเลือกดีๆนะคะต้องสดๆพระเอกของเราเลยนี่คือกะทิ 100% อร่อยดีเปิดง่ายใช้สะดวกแค่เขย่า บิด แล้วก็เทคุณสมบัติพิเศษของหัวกะทิ 100% ตาอร่อยดีเนี่ยกลิ่นของมัน กลิ่นหอมเหมือนกะทิสด ที่สำคัญที่สุดอร่อยและมาตรฐานระดับโลกเพราะเขาส่งออกทั่วโลกกว่า 70 ประเทศปลอดภัยชัวร์วันนี้เป็นพระเอกนะคะถ้าเราใช้ไม่หมด ปิดฝา เก็บไว้ในตู้เย็น ได้เลย เดี๋ยวเราก็จะต้มแต่ต้มเนี่ยวันนี้เราเป็นเส้นหมี่ปูม้าต้มกะทิถ้ามันกะทิอย่างเดียว เดี๋ยวยกซดไม่ได้เราก็เลยจะเติมน้ำหน่อยหนึ่ง เพื่อให้เจือจางสักนิดหนึ่งประมาณนี้ ขณะที่เดือด หลีจะไปทุบนี่เลยเครื่องข่าตะไคร้ใบมะกรูดของเรา มา มีขมิ้นมีหอมแดงแล้วก็มีกระเทียมนี่เลยนะคะเราก็จะใช้มีดค่ะ Chopper Knife 7 นิ้ว รุ่น Kingston กรรมวิธีในการชุบแข็งติดลบ100 องศาเซลเซียสเรียกว่า Ice Harden จึงทำให้มีดมีความแข็งคม Chopper Knife เลยนะคะเพนกวินรุ่น Kingston เมื่อกะทิเดือดนี่ตะไคร้ขมิ้นหัวหอมแดงกระเทียมลงไปเลยสีสันจะเปลี่ยนไม่ต้องกังวล และที่สำคัญที่สุดกะปิ กะปิแม่ประนอมนี่เลย Shrimp Paste เป็นกะปิที่ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ บอกเลยว่าไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่ใส่สีไม่ใส่ผงชูรสเราเอามานี่และไปทำการห่อใบตอง และเอาไปย่างไฟ ให้มีกลิ่นหอมปลุกเขาตื่นนั่นเอง นำกะปิใส่ลงไปตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว ตามมาด้วยน้ำปลา ตามมาด้วยนี่น้ำมะขามเปียกสิ่งที่ขาดไม่ได้แน่นอนชัวร์เกลือ sea salt ของง่วนสุนตรามือที่หนึ่งขอบอกเลยง่วนสุนตรามือที่หนึ่งเนี่ยตอนนี้เจน3แล้วนะคะได้รางวัลการันตีรสชาติตลอดเวลา Superior Taste Award 2024 ทำการเร่งไฟนี่ใบมะกรูดก็ลงไปด้วยเพราะว่ามันเป็น เส้นหมี่ปูม้าต้มกะทิดังนั้นรสชาติของต้มกะทิ ต้องหอมนัวอร่อย ด้วยกะทิแท้ 100% ตราอร่อยดีนะจ๊ะ ปึ๊บ yes นี่นะคะนี่เดี๋ยวเราจะทำการลวกเส้นเอาขิงใส่ลงไปทันทีเส้นลงปุ๊บพอเส้นลงปุ๊บเดี๋ยวเราเอาขึ้นเลยเพราะว่าเราแช่น้ำมาแล้ว เส้นหมี่เราขึ้นทันที เสร็จปั๊บตามมาติดๆนะปูม้าลงเลยปูม้า ปึ๊บ เส้นหมี่ของเราได้เรียบร้อย น้ำมันเจียวกระเทียม เพราะว่าเราไม่ได้เอาลงไปผัดแล้วเอาคลุกตรงนี้เลย น้ำหมี่มาวางนี้เลยโอ้ดูดีมาก อย่าลวกสุกจนเกินไปเละไปไม่ได้ไม่สุกก็ไม่ดี มาเลยปูม้าเราว้าวฟูฟอง ปึ๊บน้ำออกให้หมดเพราะเราต้องการให้ปูม้าไปดูดออสโมซิสซึมของกะทินะจ๊ะ มาเลยดูดีมากเลย ปึ๊บ ปูเริ่มเปลี่ยนสีไม่ต้องกังวลมีประโยชน์สมุนไพรของเราทั้งนั้นเพียบ มาเลยดูดีไฮโซมาก ปูวางไปเลยนะจ๊ะ ไฮโซจริงๆว้าวร้อนเลย ปึ๊บ นี่สมกับชื่อเมนูหอมมาก หอมจริงๆเส้นหมี่ปูม้าต้มกะทิ กะทิอร่อยดีของเรามันนัวจริงๆเจอกะปิแม่ประนอมเจอน้ำตาลปี๊บเพชรบุรีน้ำตาลมะพร้าว เจอน้ำปลาอย่างดีและที่สำคัญสุด เกลือสี่ซองงนสุนตรามือที่หนึ่งนะจ๊ะ โอ้ เลิศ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  เมนูไฮโซมาก ดูปูซะก่อนมันดูดอย่างดี ไปเลย อร่อยเลิศด้วยกันค่ะวันนี้นะคะ เส้นหมี่ปูม้าต้มกะทิอร่อยดีค่ะ แล้วอย่าลืมมาทานเคียงข้างกับ ชาของเราแพริ่งกันได้อย่างดีชาเขียวกลิ่นมะลิสูตรหวานน้อยตาชิซึโอกะทุกครั้งที่ทำอาหารต้องใส่ถุงมือ ฟู้ดเกรดนะจ๊ะ อร่อยเลิศด้วยกันค่ะวันนี้นะคะ เส้นหมี่ปูม้าต้มกะทิอร่อยดีค่ะ
Happy Life กับคุณ
ช่วง Happy Tips เคล็ดลับความสุข
สนับสนุนโดยบีทาเก้นโปรนมเปรี้ยวมีโปรตีนมีโปรไบโอติกที่มีชีวิต
ช่วง Happy Tip เคล็ดลับความสุขคุณผู้ชมคะใกล้ถึงวันตรุษจีนแล้วพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนทั้งในไทยและทั่วโลกต่างเตรียมตัวจัดเครื่องสักการะขอพรเทพเจ้าเพื่อความเป็นสิริมงคลกันค่ะโดยเฉพาะการแก้ปีชงทุกคนกลัวและจะต้องระวังปีนี้นะคะเรียกว่าปีม้า จะมีเทพเจ้าสำคัญที่หลีดอยากชวนให้แฟนๆทุกๆท่านควรหาเวลาไปสักการะขอพรให้ได้5พระองค์เลยที่เกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพครบจบเลยและแก้ชงแคล้วคลาดเริ่มกันที่เทพเจ้าไทสวยเอียะเทพเจ้าไทสวยเอียะเนี่ยนะคะบอกเลยว่าคือเทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตาประจำปีตามคติโหราศาสตร์จีนค่ะแต่ใครที่ไม่ได้เกิดปีชงก็สามารถมาขอพรสักการะท่านได้เหมือนกันค่ะองค์ต่อไปไฉสิงเอียะอันนี้บอกเลยทุกๆวันไหว้ตรุษจีนนะคะก่อนที่จะเป็นวันที่เราไปเที่ยวอันนี้เรียกว่าเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยความมั่งคั่งและโชคลาภทางด้านเงินทองโดยความเชื่อของพี่น้องชาวจีนหรือชาวไทยเชื้อสายจีนถือว่าเทพเจ้าไฉสิงเอียะคือเทพเจ้าเงินทองนั่นเองนำโชคนำลาภเขาก็จะไหว้กันตอนกลางคืนแล้วก็ต้องดูเวลาว่าเราจะหันไปทิศไหนแล้วเปิดกระเป๋าตังค์เปิดบ้านโอ้ยตายเงินไหลมาเทมาให้เราใช้จับจ่ายกันอย่างคล่องไม้คล่องมือตลอดทั้งปีนั่นเองค่ะไปองค์ต่อไปองค์เจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์แห่งความเมตตาค่ะเราไปไหนเราก็อยากให้มีคนเมตตาเราถูกไหมดังนั้นองค์นี้ล่ะค่ะเป็นองค์ที่ช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้พ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงเชื่อว่าผู้ที่ศรัทธาจะได้รับพรด้านความรักโชคลาภและสุขภาพรวมถึงการปกป้องคุ้มครองจากภัยอันตรายต่างๆทั้งหลายทั้งปวงโดยขอพรท่านจากองค์เจ้าแม่กวนอิมช่วยปัดเป่าเคราะห์ร้ายเสริมความสิริมงคลให้แก่ชีวิตค่ะ องค์ที่สี่คือเทพเจ้ากวนอู่ขอพรในเรื่องการเสริมอำนาจบารมีช่วยคุ้มครองผู้ที่เกิดปีชงให้แคล้วคลาดจากสิ่งที่ไม่ดีปัดเป่าเคราะห์ร้ายออกไปและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นนอกจากนี้ยังเหมาะกับผู้ที่ต้องการความสำเร็จในด้านการงานในด้านอาชีพแล้วก็เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการค้าขายค่ะผู้ที่ใต้บังคับบัญชาที่ซื่อสัตย์อย่างเงี้ยเราก็ถึงอยากจะทำงานร่วมถูกไหมคะไปเทพเจ้าสุดท้ายเขาเรียกว่าเทพเจ้าหัวท้อควรไปขอพรเรื่องของสุขภาพปัดเป่าให้ความเจ็บป่วยหายออกไปท่านได้รับฉายาว่าหมอเทวดาค่ะในตำนานจีนสมัยราชวงศ์ฮั่นจึงมักมีการบูชาเพื่อขอพรท่านให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองค่ะซึ่งเทพทั้ง5พระองค์นี้ก็มีอยู่ในวัดจีนเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงยอดนิยมเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นวัดมังกรกมลาวาสเล่งเนยี่หรืออีกวัดหนึ่งที่หลีอยากจะแนะนำนั่นคือวัดทิพวารีค่ะตรงข้ามดิโอลด์สยามนะคะอันนี้ดีมากแต่หลีจะบอกเลยว่าปีนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีจริงๆ5พระองค์ที่หลีได้กล่าวถึงนั้น จะเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่จะมีการอัญเชิญเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์5พระองค์นี้จากวัดเล่งเน่ยยี่นะคะให้ทุกๆท่านที่มางานของหรีดที่ชื่อว่ายิ่งช็อปยิ่งเฮงยิ่งกินยิ่งรวยเนี่ยมาฝากดวงขอพรสักการะกันที่ BCC Hall ชั้น 5 เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์เป็นวันวาเลนไทน์ตลอดตรุษจีนจนถึง 18 กุมภาพันธ์ไม่ต้องไปถึงเยาวราชคุณมาที่นี่ครบจบ 5 พระองค์ได้เลยค่ะนอกจากนั้นแล้วยังคุ้มอีกเรามีการแจกอั่งเปาแบบไม่อั้นแบบจุกๆแจกแล้วก็แจกอีกนะคะตลอดทั้งงานกับกิจกรรม 5 คุ้มในงานแล้วเมนูต่างๆโอ้โห มากัน108ร้านอาหารอร่อยเลิศทั้งสิ้นนะคะคุณผู้ชมคะเทพเจ้าแต่ละองค์ท่านก็มีความศักดิ์สิทธิ์ในแต่ละเรื่องในแต่ละด้านตามความเชื่อและศรัทธาของแต่ละท่านเช่นกันแต่หรีดเชื่อเหลือเกินว่า พรแต่ละข้อจะสำเร็จได้ต้องขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเราเป็นหลักค่ะ ก่อนจากกันวันนี้หรีดมีข่าวดีมากๆที่จะช่วยเศรษฐกิจครัวเรือนให้คุณผู้ชมจ่ายคุ้มสุดๆแบบจุกๆโดยรายการอร่อยเลิศกับคุณหรีดเนี่ยค่ะร่วมกับ AIS จัดงานชื่อว่ายิ่งช็อปยิ่งเฮงยิ่งกินยิ่งรวยในงานมีทั้งแจกอั่งเปาแบบไม่อั้นและแจกแบบตลอดวัน พร้อมกิจกรรม 5 คุ้มกันเลยค่ะที่ BCC Hall ชั้น 5 เซ็นทรัลลาดพร้าวเริ่มตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์วันแห่งความรักวันวาเลนไทน์และตามด้วยตรุษจีนจนถึง 18 กุมภาพันธ์นั่นเองค่ะแล้วมาพบกันนะคะ Happy Life กับคุณหรีดได้ใหม่เสาร์หน้าค่ะ 7:50 น.ลาไปก่อนขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมสวัสดีค่ะ
Happy Life สุขกับในวันนี้ยิ้มให้วันต่อไปโอบล้อมด้วยรักและจับมือกันไว้เพราะรักนั้นล้นใจ Happy Life กับคุณดี